สวัสดีครับ วันนี้เราก็ ขับรถผ่านมาเห็นสวนนะครับ ปลูกผักปลูกพริกแบบดกมากครับ เจ้าของไม่อยู่ เราก็เลยเข้ามาเก็บครับ
มีถั่วด้วยนะ
นี่มีถั่วด้วยฮะ นี่เห็นไหมครับ เราจะ
ฝากบอกเจ้าของสวนด้วย
<laughs> เราจะเก็บไปให้หมดเลยครับ เพราะว่าเจ้าของสวนไม่ดูแลฮะ ดูฮะพริกกำลังขึ้นแบบ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ โอ้โห
สวยงาม
สวยงามมาก แต่ต้องเสียใจด้วยครับ เราจะเก็บไปให้หมด
เราเก็บไปแล้วเรียบร้อย
<laughs> เราจะเก็บไปให้หมดครับ
เจ้าของมาคุณท่านก็นั่งน้ำตาตกไปนะครับ
เจ้าของรอ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ งอกรอบสองอะ <laughs> รุ่นสองรุ่นสอง
รุ่นแรกเราเก็บหมดเลย
<laughs> เพราะรุ่นแรกเราจะเอาหมดเลย นะครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ เรากะเรากะเก็บไปกินและขายด้วยนะครับ เลี้ยงชีพเลยนะครับ เรากะเลี้ยงชีพเลยนะครับ อืม ดูฝั่งนี้นะครับ อาจจะมีฟักทองด้วยนะครับ
ไม่ใช่ของกู
<laughs> อันนี้อาจจะเป็นกำลังลงอยู่นะครับ อันนี้ลงอะไรเนี่ย
ก็จะเป็นฟักทองอะไรหรือเปล่า ดูด้วยฟักทองมีลูกไหมเก็บไปเลย
นี่นะครับ เราจะ
เจ้าของไม่ต้องให้ได้กินได้ขายได้แหละ
<laughs> เราจะเก็บไปหมดนะครับ นี่ครับ โอ้โห
กล้วยกล้วยมีกล้วยแก่ไหม
กล้วยมีไหมกล้วยมีไหม
แก่ไหม
มะพร้าวมะพร้าวมีมะพร้าวไหม
เดี๋ยวดูฝั่งบ่อในครับ มีปลา มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห ครบครันนะ มีบ้านด้วยฮะ ข้างใน กระท่อมฮะ มีกระท่อม โอ้ยหัวปีอย่างใหญ่เลยนะ แม่ของแท้ เราจะหักหัวปีไปด้วยนะครับ ดูพริกเขาสิ
ไปไป เราอยู่น้ำได้เราจะของมา
ไปดีกว่าครับ เดี๋ยว <laughs> เราต้องรีบกลับครับ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของมาครับ ไปเร็ว ไปลูกไปเร็วไปเร็วไปเร็ว หนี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  เอ้ย ไปแล้วครับ โอ้โห เก็บหมดแล้วครับ รีบเลยครับ เราเก็บหมดแล้วครับ <laughs>